นะครับ มาคดีลุงพลครับ นะครับเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐคุณภูริก็บอกว่า นะเป็นทนายความเนี่ยก็นะเป็นทนายความเนี่ย ที่ลงไปบ้านกกอกเนี่ยอย่าไปปลอมตัวเป็นนักข่าว นะอย่าไปปลอมตัวเป็นนักข่าว นะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าหมายถึงนายสิทธาหรือเปล่าแต่นายสิทธาก็ นะที่ผ่านมาเนี่ยในคดีหวย30 ล้าน นายสิทธาก็เคย นะจะเรียกว่าปลอมตัวหรือไม่ก็ไม่รู้เข้าไปคุยกับ ครูปรีชาแล้วไปจับพิรุธ นะไปบันทึกเสียง นะฮะซึ่งการกระทำแบบนั้นน่ะ ครูปรีชาก็ได้ไปร้องเรียนนะครับที่กรมสอบสวนคดีพิเศษและอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนอยู่ และเมื่อคืนนี้ผมก็ฟังดูแล้วนายสิทธาให้สัมภาษณ์ที่อมรินทร์ทีวี รายการทุบโต๊ะข่าวนายสิทธาก็ยอมรับว่าคดีหวย30 ล้านนั้นเขาเคยเข้าไปจับพิรุธครูปรีชาซึ่งเป็นลูกความฝ่ายตรงข้าม นะไปบันทึกเสียงเพื่อจับพิรุธ นะนายอัจฉริยะ นะและก็นายภูริผู้สื่อข่าวไทยรัฐก็มองว่างานนี้เขาโพสต์เลยครับว่า นะมีทนายความจะลงไปว่าความไม่เป็นไรแต่อย่าไปปลอมตัวเป็นนักข่าว นะครับเป็นทนายความก็เป็นไปซึ่งไม่รู้ว่าใช่นายสิทธาหรือเปล่า นะครับระวังนะครับนายสิทธานะ คุณเป็นทนายความให้ลุงพลเป็นผู้ต้องสงสัย ว่าทำให้น้องชมพู่ตายผู้ต้องสงสัยนะ จนในอนาคตไม่รู้จะเป็นผู้ต้องหาหรือเปล่าแล้วคุณจะไปพบแม่น้องชมพู่ทำไมมันเป็นคู่กรณีฝ่ายตรงข้าม นายสิทธาลงไปเนี่ยเพื่อช่วยลุงพล นะเพื่อ นะไม่ต้องถูกดำเนินคดีหรืออะไรต่างๆแล้วแต่นะคุณรับจ้าง ลุงพลมาเพราะฉะนั้นคุณไม่ควรอย่างยิ่ง ที่จะไปเข้าไปพบ นะ ผู้เสียหาย คือแม่คนตายเนี่ยนะคือแม่น้องชมพู่ไม่ควรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณก็ไปทำแบบเดิมนะสมัยหวย30 ล้านเนี่ยคุณเป็นทนายให้จรูนแต่ไปหาปรีชาแล้วไปอัดเสียงเข้ามานะครับเอามาทำแบบนั้นเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเรียกว่าคุณเป็นทนายสายจุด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 แบบที่เป็นข่าวเขาเรียกทนายสายจุดจุดจุดสายอะไรก็ไม่รู้ นะสายเสมอหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ ทนายที่ดีเนี่ยทนายที่มีจรรยาบรรณเนี่ยเขาไม่ไปยุ่งครับ <coughs> ไม่ไปยุ่งกับคู่ความฝ่ายตรงข้าม <coughs> สิทธาลงไป <coughs> ที่บ้านกกอกเนี่ยไปทำอะไรครับไปช่วยลุงพล ไปช่วยลุงพล สิทธาบอกลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ นะแต่ตำรวจสงสัยลุงพล นะเพราะฉะนั้น สิทธารับจ้างลุงพลมานะเป็นทนายลุงพลให้คำปรึกษาลุงพลโดยบอกลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ตำรวจสงสัยลุงพล แม่น้องชมพู่สงสัยลุงพลเกี่ยวกับเรื่องการตายน้องชมพู่ แล้วสิทธาจะไปพบแม่น้องชมพู่ นะครับฝากสิทธานะครับอย่าไปปลอมตัวเป็นตำรวจนะครับอย่าไปปลอมตัวเป็นนักข่าวอย่าไปยืมเสื้อนักข่าวแล้วไปพบ แม่น้องชมพู่นะครับผมกราบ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 เลยครับ นะผมก็เป็นอาชีพทนายความเป็นทนายความแก่ๆไม่ใช่เป็นทนายความรุ่นใหม่อย่างนายสิทธา นะครับถึงแม้เราจะได้รับค่าจ้างแพงแค่ไหน และได้ YouTube มาอีกหนึ่งช่อง ในการ ทำคดีเกี่ยวกับเรื่องกกอกเนี่ยน้องชมพู่เนี่ย นายสิทธาก็ได้คุยกับหมอปลาและเสร็จแล้วก็ไปทำช่อง YouTube มา เกี่ยวกับเรื่อง น้องชมพู่เนี่ยได้ YouTube มาหนึ่งช่องนะครับได้แล้วนะเกาะติดชีวิตสิทธา นะครับ นะ ถึงแม้ค่าจ้างจะแพงแค่ไหนนะครับ นายสิทธานะฝากไว้นะครับเราต้องมีคุณธรรม นะครับนะ เราเป็นทนายนะครับนะ ในฐานะรุ่นพี่ครับฝากไว้อย่าไปเห็นแก่เงิน ค่าจ้างแพงแค่ไหนอย่าไปปลอมตัวนะครับ ผมเชื่อว่าสิทธาไม่ทำหรอกครับอย่าปลอมตัวนะครับ อย่าปลอมตัวเข้าไปหาแม่น้องชมพู่หรือพยานฝ่ายผู้เสียหายเพื่อจะอัดเทปอัดเสียง แล้วเอาไปใช้ช่วยเหลือลูกความของตัวเองคือนายพล ซึ่ง นะแม่น้องชมพู่สงสัย ว่าจะเกี่ยวข้องกับการตาย นะครับของลูกสาวเขาอย่าทำนะครับ ถึงแม้ค่าจ้างเยอะ นะอย่าทำที่ผ่านมาเนี่ยคดีหวย30 ล้านก็ทำมาทีแล้ว มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอย่าทำนะผมเชื่อว่านายสิทธาไม่ทำหรอก นะครับหน้าตาเนี่ยแกเป็นคนดีเลยหน้าตาไม่เหมือนโจรเลยนายสิทธาเนี่ย นะหน้าตา เหมือนคนดีเลยนะครับ ว่าแล้วก็เป็นไงจุกรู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 นะครับจุกรู นะ นายสิทธาหน้าตาไม่เหมือนโจร นะครับหน้าตาเป็นทนายดี เสื้อผ้าราคาแพงเข็มขัดเฮอร์เมส นะนาฬิการาคาแพงนะครับ ค่าจ้างก็แพงนะครับ ไม่รู้ว่างานนี้เนี่ยค่าจ้างคดีนี้กี่ล้าน นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีข่าวมาว่า นายสิทธาเนี่ยนะมีคนเขาบอกว่า นายสิทธาจะปลอมตัวเข้าไปหาข่าวปลอมตัวเป็นนักข่าวผมไม่เชื่อหรอกครับผมเชื่อว่านายสิทธาเนี่ยเป็นคนดี นะแกไม่น่ากล้าจะทำอะไรแบบนั้น นะอย่าไปทำนะสิทธา ถึงแม้ค่าจ้างแพงแค่ไหนเชื่อนะ อาจารย์สั่งเกาเหลาหรือยังครับอ๋อยังครับยังครับ เนี่ยแล้ววันนี้ บอกว่าจะมาปฏิบัติการลับ นะ ปฏิบัติการลับของนายสิทธาคืออะไรจะไปไหนมาไหนนัดผู้สื่อข่าวเอากี่โมงนี้ล่ะเอากี่โมงนี้ล่ะคือผมดูแล้วใครๆเขามองว่านายสิทธาแกเป็นคนอยากดัง นะครับ ทนายความนะครับเขาจะไปทำคดีให้กับลูกความเนี่ยนะครับโดยเฉพาะถ้าคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหาเนี่ย นะครับนะเขาจะต้องไปเงียบๆนะเขาจะต้องไปเงียบๆไม่ใช่บอก ผมดูข่าวเมื่อวานนี้นายสิทธาพูดกับนักข่าวเอาพรุ่งนี้เอากี่โมงอ่ะ พรุ่งนี้เอากี่โมงเอากี่โมงดีเอาเช้าเลยไหม เดี๋ยวเราจะไปปีนเขาด้วยกันคุณคอยเดินตามถ่ายให้ผมนะ แล้วก็ทีมยูทูบผมว่านายสิทธาเนี่ยไปงานนี้มันไม่ได้ไปให้การปรึกษาคดีมันเหมือนแสดงละคร นะครับเหมือนแสดงละครไป เรียลิตี้อ่ะ นะเข้าใจเรียลิตี้ไหม นะไปแสดงละครเกาะติดชีวิตสิทธาลุงพล ตอนนี้จะปีนเขาแล้วนะแล้วขึ้นไปนะผมถามมันจะได้ประโยชน์อะไรไม่ได้ประโยชน์ นะผู้สื่อข่าวถามมันตกลงตอนนี้เป็นรับจ้างว่าความให้ ลุงพลหรือยังบอกยังไม่ได้ตัดสินใจต้องรอ3อย่าง1คุยกับลุงพล2ขึ้นเขา3คุยกับพยาน นะครับ นะผมอยากให้นายสิทธาพูดความจริงนะครับ แบบที่นายอัจฉริยะเขาว่า นะครับ คุณเนี่ยต้องตกลงแล้วว่าเป็นทนายความถ้าคุณไม่ได้ตกลงเป็นทนายความแล้วคุณจะเดินทาง มาสกลนคร แล้วก็มากกอกเนี่ยถึง2 ครั้งแล้วเนี่ยคุณต้องได้ตังค์ได้อะไรแล้วค่าจ้างเนี่ยต้องไม่น้อยหรอก เพราะเท่าที่ทราบมานายสิทธาเนี่ยเป็นคนที่เรียกค่าจ้างทนายความสูง ดูจากนาฬิกาเนี่ยเรือนละหลายแสนเข็มขัดเฮอร์เมสดูเสื้อนะครับแบรนด์เนมครับ กินหรูอยู่สบาย นะฮะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศดูฟุตบอล บ้านช่องอะไรต่างๆนะทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่ไปไหนมาไหนในนามเลขาธิการมูลนิธิผมไม่ประชาชนเขาถามว่านายสิทธาเนี่ยเอาเงินเข้ามูลนิธิบ้างหรือเปล่า นะครับไปไหนมาไหนอ้างมูลนิธิเนี่ยเอาเงินเข้ามูลนิธิบ้างหรือเปล่า นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นะขึ้นภูเขาไปก็ไม่เจออะไรครับ มันก็แค่ไปถ่ายทำให้มันเป็นข่าวเป็นอะไรขึ้นมานะ นายสิทธาก็ได้ความดัง นะได้ข่าวได้อะไรต่างๆผู้สื่อข่าวก็เดินตามถ่ายสิทธาก็นะเป็นพวกหิวแสงอยากดังแค่นั้นไม่มีอะไร นะขึ้นไปดูไม่มีหลักฐานอะไรเหลือแล้วครับเหตุเกิดตั้ง8 เดือน นะครับเพราะฉะนั้นนายสิทธาจะไปหาหลักฐานอะไรนี่อย่านะครับอย่าไปเชื่อเลยฮะไม่มีแล้วหลักฐานไม่มี นะ พี่น้องทนายความเขาโทรมาหาผมเขาบอกว่าพี่เดชาสิทธาเนี่ยมันจะไปหาหลักฐานอะไรเหตุเกิดมาตั้งเท่าไหร่เนี่ย8 เดือนอ่ะ หลักฐานไม่มีหรอก นะไปแสดงละคร ทีมงานนายสิทธาทีมงานหมอเขา ฮะเขาบอกว่าน้องชมพู่เดินขึ้นไปเอง ลุงพลลูกความตัวเองยังไม่เชื่อเลย นะครับ เอาความจริงมันไม่มีหลักฐานแล้วครับพยานก็ไม่มี พยานสำคัญของนายสิทธาคือคุณนิกกี้ คุณนิกกี้ก็คือหมา นะครับนะเห็นอัจฉริยะเขาบอกว่าพยานสำคัญคือคุณนิกกี้ พยานสำคัญคดีชมพู่ที่นายสิทธาพูดนะไม่มีจริงครับอย่าไปเชื่อฮะ เพราะอะไรฮะถ้ามีพยานรู้เห็นจริงเป็นประโยชน์กับลุงพลทำไมลุงพลไม่พาไปพบตำรวจตั้งนานแล้วล่ะ แค่นี้ก็จบแล้ว ลุงพลไม่ใช่คนโง่ นะครับไม่ใช่คนโง่นะครับถ้าคนโง่ไม่ฟ้องหมิ่นประมาทอัจฉริยะหรอก นะครับลุงพลไม่ใช่คนโง่ นะครับเป็นคนฉลาด ทำไมฉลาดแล้วแกจะไปเอาไม้มาฆ่ามาเป็นไม้ตะเคียนแล้วให้คนกราบไหว้ ได้อย่างไร นะถ้าโง่แกจะมาสร้างพญานาคได้ไหม นะถ้าโง่แกจะเปิดบัญชีรับบริจาคได้ไหม นะไม่โง่ลุงพลไม่ใช่คนโง่เป็นคนฉลาดไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดานะ ระดับเทพเลยอ่ะ พยานอะไรต่างๆตอนนี้ไม่มีแล้วอย่าไปเชื่อ ผ่านมา8 เดือน ถ้าพยานพวกนี้ลุงพลรู้อยู่แล้วว่ามีประโยชน์ทำไมไม่พาไปพบพนักงานสอบสวน ลุงพลมีทนายตั้งหลายคน เริ่มตั้งแต่อะไรโนมิตะ นะครับโนมิตะคดีลาลาเบล ต่อมาก็มีใคร ทนายรัชพล ทนายสมเกียรติ ใช่เปล่ารู้ชื่ออะไรจำไม่ได้ทนายสิทธาทนายเยอะแยะ พวกที่ไปเกาะกระแสกับลุงพลเยอะแยะมากมายสมัยก่อน นะถ้าสมมุติว่ามีพยานรู้เห็นเป็นประโยชน์กับลุงพลว่าใครฆ่าน้องชมพู่ หนีออกจากหมู่บ้านไปแล้วตามที่ลุงพลว่า ก็ต้องพาไปพบตำรวจเลย นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่นายสิทธาพูดเนี่ย ไม่ได้มีความน่าเชื่อถือเลย นะครับนะสิ่งที่นายสิทธาพูดไม่น่าเชื่อถือ8 เดือน ถ้ารู้เห็นเหตุการณ์ จะมานั่งเป่าสากอยู่ทำไมป่านนี้ก็ต้องพาไปพบตำรวจตั้งแต่แรก นะครับเข้าใจนะฮะ นะเพราะนั้นไม่มีเราพยานนะครับเดี๋ยวนายสิทธาขึ้นเขาเสร็จ นะถ่ายทำอะไรเรียบร้อยก็เดินทางกลับ นะครับ เดี๋ยวก็เดินทางกลับนายสิทธาไม่มีอะไรหรอก เชื่อผมเนี่ย แล้วก็ พยานเนี่ยนะทุกวันเนี้ย นะถ้ามีจริงนะ ศาลก็ไม่เชื่อเพราะอะไร8 เดือน ไม่เคยไปให้การ และ8 เดือนเพิ่งมาให้การไม่มีใครเชื่อหรอกครับว่ารู้เห็นเหตุการณ์ นะไม่มีประโยชน์หรอกครับ และยิ่งพยานที่ผู้ต้องหาพามาศาลก็ไม่เชื่อมันไม่ใช่พยานคนกลาง นะครับพยานนอกนั้นตำรวจเขาสอบสวนหมดแล้ว นะเพราะฉะนั้นครับ นะพูดความจริงนะครับ แล้วก็ฝากลุงพลนะครับเงินทองนะเก็บไว้ นะบั้นปลายเราโดนดำเนินคดีหลายคดีสมมติ ลุงทนเกิดพลาดท่าเสียทีติดคุกติดตารางไปเป็นเรื่องสมมตินะ เงินทองเก็บไว้บ้าง นะไม่ใช่เอาไปจ้างทนายหมดตัวถึงเวลาเนี่ยพอลุงพลเนี่ยนะ วันข้างหน้าสมมติโชคร้ายติดคุกมา สิทธาเขาจะไปเยี่ยมลุงไหมล่ะ เนี่ยทนายต่างๆเนี่ยที่ไปโหนกระแสทั้งหลายเนี่ยจะไปร่วมเยี่ยมลุงไม่มีแล้วครับหนีหมด นะครับ นะเวลาที่ลุงติดคุกติดตารางไม่มีรายได้แล้ว ทนายพวกนี้มันก็หนีหมดลุงก็จะเป็นได้แค่หมาขี้เลื้อนตัวหนึ่งเชื่อผม FC ทนายลุงพลฟังอยู่แล้วจำไว้ นะครับถ้าวันหน้านะถ้าเราสมมติเราโชคร้าย นะแล้วก็วันๆนะครับลุงพลนะอย่าไปฟังไอ้พวกที่ยุยงส่งเสริมให้สู้คดีนะ ให้ดูตัวอย่าง นะให้ดูตัวอย่าง ยิ่งยงอ่ะคดีโฆษณาเกินจริง ถั่งเช่าเห็นนะเขารับสารภาพศาลก็เมตตา รอการลงโทษปรับแค่ 25,000 อย่าไปสู้คดีถ้าเราทำผิดจริง นะอย่าไปเชื่อ นะเราสู้คดีไปเนี่ย นะเราไปดูคดีเอมี่ดิทนายสิทธาว่าความลูกความเสียเงินแถมติดคุกตลอดชีวิตลดโทษเหลือ33ปีสุดท้ายก็ต้องหนีเงินประกันก็โดนปรับ ถามว่าสิทธาได้รับผิดชอบอะไรต่อ เอมี่อะไรบ้างอ่ะไม่มี นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลุงพลก็ดูคดีไหน ถ้าเราทำผิดจริงนะเป็นเรื่องสมมุตินะเราก็ยอมรับสารภาพไม่ต้องใช้ทนายหรอกเอาแบบยิ่งยง จบ นะอย่าไปเอาแบบกะละแมยังสู้คดีอยู่เพราะอะไรเพราะไปจ้างทนายดัง นะทนายดังคนนี้ก็คืออะไรทนายเจมส์ทนายเจมส์คือใคร นะก็คือ คู่ซี้ของทนายสิทธาถ่ายรูปคู่กันหล่อทั้งคู่เลย นะแล้วพวกนี้ค่าตัวแพงมาก นะ คดีรับสารภาพคดีอะไรพวกนี้มันไม่ต้องใช้ทนายนะครับศาลเสริญก็จัดให้โรงพักก็จัดให้ นะครับเพราะฉะนั้นเก็บเงินเก็บทองไว้นะครับลุงพล นะป้าแตนฟังอยู่ไหมครับสวัสดีครับป้าแตนลุงพลนะครับ เก็บเงินไว้ นะครับอันไหนไม่จำเป็นไม่ต้องมีทนาย ถ้าเราจะรับสารภาพแล้วก็บอกตำรวจเขาก็มีทนายจัดให้ฟรี เนาะ ศาลก็จัดให้ฟรีไม่ต้องมีเก็บตังค์ไว้ นะสมมุติว่าเราผิดจริงเราติดคุกแป๊บเดียวเราออกมา ออกจากคุกเราก็มีเงินเอาไว้ใช้จ่ายของเราได้ถ้าโชคร้าย นะลุงพลฟังผมไหมนะ ส่วนคดีน้องชมพู่เนี่ย ตอนนี้ การที่ลุงไปจ้างทนายสิทธาไปจ้างทนายคนนั้นคนนี้ไปเนี่ย นะเท่าที่ผมทราบจากตำรวจมาเนี่ยเขาจะเอาเรื่องพวกนี้ไปประกอบไว้ในสำนวน ว่าลุงพลเนี่ยขนาดยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาเลย หวาดผวาตกใจมากกลัวติดคุกจนถึงขนาดจ้างทนายดังๆถึง 2-3 คน3 คน ทนายรัชพล ทนายสมเกียรติทนายสิทธา แล้วยังมีหมอมีอีกมีนักวิทยาศาสตร์โอ้โห เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยตำรวจเขาบอกเนี่ยเอาไปประกอบสำนวนว่า นะ ลุงพลเนี่ยหวาดผวากลัวติดคุกมาก ทั้งที่อ้างว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ปรากฏว่า จ้างเอาทนายดังๆทั้งเลย เข้ามาช่วยคดีโอ้โห จ้างหมอจ้างอะไรต่างๆมีจ้างมีหมอมีนักวิทยาศาสตร์มีอะไรเต็มเขาจะไปประกอบสำนวนว่าลุงเนี่ย ถ้าไม่ทำความผิดจะไปกลัวอะไรทำไมต้องเอาทนายสิทธาลงพื้นที่ ทำไมต้องมีทนายรัชพลทนายสมเกียรติทนายอะไรเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับก็เนี่ยนะไปประกอบในชั้นศาลประกอบกับเครื่องจัดเท็จจับเท็จ ที่กราฟมันเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นจะทำให้ดูพฤติกรรมว่า เนี่ยเราผวามาก นะครับเนี่ยผวามากถ้าลุงพลไม่ทำผิดเนี่ยลุงพลไม่ต้องไปจ้างทนาย ไปจ้างมาทำไมไม่มีใครหรอกครับ นะครับและการเป็นมีทนายความตั้งแต่ยังไม่ได้เป็น ผู้ต้องหาเนี่ยเขาเรียกอะไรร้อนตัววัวสันหลังหวะ นะวัวสันหลังหวะ เนี่ยมันจะมีผลเสียมากกว่า นะครับและนายสิทธาเนี่ยเขาลงไปเนี่ยเขาไม่ได้ไปค้นหาว่าใครฆ่าชมพู่นะ เขาไปหาทางช่วย นะ ช่วยลุงพล นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับเมื่อวานนี้คดีเสียโป้คดีสิทธาแล้วมีเรื่องอะไรแล้วก็คดียิ่งยง เสียโป้ตอนนี้ก็ เห็นบอกโดนยึดทรัพย์ไปหลายรายการ นะ ทรัพย์สินที่อยู่ในชื่อตัวเองก็โดนยึดทรัพย์สินที่อยู่ในชื่อคนอื่นก็อาจจะโดนยึดได้ถ้าเป็นคดีฟอกเงิน ชื่อใครก็ยึดได้ครับ นะครับถ้าฟอกเงินนะ ตำรวจเขาต้องยึดไปก่อน แนะนำถูกต้องแล้วครับ ตอนนี้เท่าที่ผมดูตามเพจต่างๆนี่นายสิทธานี่ทัวร์ลงเลย ทัวร์ลง คะแนนนิยมนายสิทธาตอนนี้แย่ ขนาดมีนางบุหลัน ซึ่งเป็นแอดมินเพจ FC ทีมงานทนายประชาชนเนี่ย แต่นางบุหลันนี่ชื่อปลอมนะ ขนาดมีพวกเฟซปลอม คอยเชียร์คอยแก้ข่าวคอยไปเที่ยวด่าตามเพจต่างๆยังเอาไม่อยู่อะ เรตติ้งตก นายสิทธาตอนนี้เรตติ้งตก คนด่ากันเยอะแยะ ว่าโอ้โหไม่น่าไปรับคดีแบบนี้เลย นะ ไม่น่าเลยทุกคนก็พูดอย่างเดียวนายสิทธาไม่น่าเลย นะครับเนี่ยมันทำให้การทำงานตำรวจยุ่งยาก นะ ลุงพลจ้างนายสิทธาเนี่ยคุยกันได้ชัดเจนนะ เพราะนายสิทธาพูดสองแง่สามง่ามว่ายังไม่ได้รับทำคดีแล้วลงไปทำไมไม่รับทำคดี สัญญาจ้างก็ไม่มีเดี๋ยวก็ต้องมาทะเลาะกันอีกเหมือนเนี่ยคดีที่ นางวาสนากับนายสมนึกสองสามี ภรรยาอาหารทะเลที่ไปจ้างนายสิทธาทำคดีฉ้อโกงที่ศาลสมุทรสาคร สุดท้ายก็ต้องมาทวงเงินนายสิทธาคืน นะครับพอทวงเงิน500,000คืน นะครับ นะฮะนะทวงแล้วก็ไม่ยอมคืน นางวาสนากับนายสมนึกก็ต้องไปปรึกษานายอัจฉริยะ ประธานชมรม ช่วยเหลือเหยื่อ นะครับต้องเอามาเปิดเอาคลิปส่งคลิปเสียงมาเปิด กว่าจะได้เงินแล้วก็มาออกรายการช่อง8กับผมเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยลุงพลเนี่ยเวลาจ้างนายสิทธาเนี่ยให้ดูคดีนางวาสนาไว้นะสุดท้ายต้องมานั่งทวงเงินคืนตกลงกันได้ชัดนะครับว่าจ้างนายสิทธาเนี่ยมาทำอะไร นะครับนี่เป็นเรื่องจริงนะที่ผมพูดเนี่ยลองเข้าไปใน YouTube เนี่ยพิมพ์คำว่านายสิทธา นะครับนะนายสิทธาแล้วก็เสร็จแล้วก็500,000 บาท นะวาสนา นะครับดังเลย นะครับเนี่ยแล้วนายสิทธาตอนหลังก็โดนนายอัจฉริยะไปแจ้งความ ว่าวิ่งเต้นล้มคดีวิ่งอัยการคดีก็อยู่ในชั้นอัยการ นายสิทธาก็โกรธแค้นนะครับไม่ยอมให้สัมภาษณ์อ้างว่าไม่ใช่เสียงตัวเองบ้างอะไรบ้าง เพราะนั้นลุงพลก็เป็นไง นะครับดูให้ดีนะจะจ้างนายสิทธาดูคดีเก่าๆคดีอาหารทะเลคดีเอมี่ คดีอะไรต่างๆดูให้ดีนะตกลงให้ดี นายสิทธาเนี่ยไม่ใช่ทนายธรรมดานะระดับเทพมาเกิดนะครับ จะไปไหนมาไหนต้องแจ้งผู้สื่อข่าวนะเพราะเป็นคนอยากดัง นะครับ ใครนำเสนอข่าวเนี่ยถ้าไม่ถูกใจก็โอ้โหวิจารณ์ครับเมื่อวานวิจารณ์ในภูริผู้สื่อข่าวไทยรัฐ วันก่อนก็วิจารณ์ในพุทธะ นำเสนอข่าวเรื่อง FC ลุงพลเอาบัญชีมูลนิธินายสิทธาไปรับบริจาคเงินเข้ามูลนิธิ ไม่ได้นะครับ นายสิทธานี่การนำเสนอข่าวเนี่ยถ้าไม่ตรงใจเนี่ยเขาโวยวายเลยนะครับ นะแล้วถ้าเกิดใครวิจารณ์ไม่ดีเขาฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยผมกับ นายอัจฉริยะนี่ก็โดนก็ไปหลายดี นะครับผมก็โดนนายสิทธาฟ้องก็หาว่า ไปวิพากษ์วิจารณ์เขา ก็อยากจะฝากนายสิทธานะครับ ถ้าไม่อยากให้ใครวิพากษ์วิจารณ์ นะพูดหยาบๆมึงจะมาออกสื่อออกทีวีทำไม นะการที่เองมาออกสื่อออกทีวีก็ทุกคนก็วิจารณ์ได้ นะครับโดยเฉพาะคดีน้องชมพู่เนี่ยวิจารณ์ได้เต็มที่ครับ นะตอนนี้คนดูอยู่ทาง Facebook 6,000 กว่า YouTube 4,000 กว่าตอนนี้ก็10,000 กว่าคนนะ นั่งอยู่ในตลาด นะครับ เนี่ยนั่งอยู่ในตลาดนะครับ นะ <coughs> แบบชาวบ้านเลย นายสิทธาไม่รู้ตอนนี้นั่งอยู่ทำอะไรครับ แต่เชื่อนายสิทธาก็ต้องรอให้ผู้สื่อข่าวคอยถ่ายยูทูบเบอร์ถ่ายเขาก็ได้ยอดไลค์ยอดแชร์ไป นะครับนะ ลุงพลไม่รู้ตอนนี้หมดเงินไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เหลือเงินอยู่เยอะไหมลุงพลเก็บไว้ใช้แต่ นะครับนะเห็นนายอัจฉริยะไม่รู้จะไปแจ้งความอะไรเพิ่มไหมนะ เติมให้ทุกวันในคดี นะอัจฉริยะเนี่ยเขาชอบเติมคดีให้เดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมเติมอยู่นั่นน่ะ นะเติมอัจฉริยะเขาเรียกว่าตัวเปิด คอยเติมแจ้งข้อหาเพิ่มเพิ่มเพิ่มทุกวันเนี่ยเพิ่มทุกวันนะอัจฉริยะแกเป็นคนชอบเติมคดี เพราะว่าแกรับจ้างเติมเงินมาก่อน นะครับเพราะนั้นแกเติมให้ทุกวัน ส่วนพุทธอภิวันอันนี้ก็คอยชี้เป้าตัดต้นไม้ต้นนี้ YouTube คนนี้พระองค์นี้ขมังเวท ส่วนนายกรรชัยก็คอยดูโอ้ต้นไม้ต้องจ่ายเท่าไหร่ก็คดีแม่ธนาธรยังเรียกตั้ง147 ล้าน บุกรุกป่าพอพูดถึงเรื่องคดีแม่ธนาธรที่โดนกรมป่าไม้แจ้งความเรื่องบุกรุกป่า นะครับนี่เป็นเรื่องเก่าแก่เมื่อ30 ปีมาแล้ว นะเท่าที่ผมทราบคดีนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับแต่เขาเรียกค่าเสียหายต้อง4ไปอะไร100 กว่าล้าน นะก็เป็นคดีทางการเมืองครับ อย่าไปเชื่อถืออะไรมากนักอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นคดีทางการเมืองเนี่ย นะ แม่ธนาธรเนี่ยนะ เขาเนี่ยไปซื้อที่ดินอะไรต่างๆที่ว่าป่าสงวนอะไรเนี่ย ผ่านมาถ้าผมจำไม่ผิด ตั้งแต่ 30-40 ปีแล้วพอมันเป็นเรื่องการเมืองมันก็เลยมีคดีกระเดออะไรขึ้นมาเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเรื่องการเมืองก็ฟังหูไว้หูอย่าไปอะไรเยอะ นะครับคดีเอ๋ปารีนาตั้งนานแล้วคดียังไม่ถึงศาลเลยแม่ธนาธรนี่เร็วเหลือเกิน ให้สัมภาษณ์กันทุกวัน เพราะอะไรเพราะลูกชายเขาเนี่ยเป็นฝ่ายต่อต้านรัฐบาลพวกชู3 นิ้ว มันก็เลยมีคดีมาถึงครอบครัวเพราะฉะนั้นคดีแม่ธนาธรเนี่ยอย่าไปอะไรเยอะฟังหูไว้หู เรื่องตั้ง 30-40 ปีแล้ว นะครับ นะผมยังเชื่อว่ามีช่องทางในการสู้คดีได้นะอันนี้ นะแต่ผมไม่ได้เป็นทนาย นะครับอันนี้เล่าให้ฟังนะครับ นะครับ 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 แล้วก็นะฮะเรื่องธนาธรเรื่องแม่ธนาธรแล้วก็พี่สาวเป็นเรื่องการเมืองไม่มีอะไรน่าห่วง นะครับเพราะว่าธนาธรนี่ก็ต่อต้านรัฐบาลเพราะนั้นคดีก็ต้องเยอะ นะอะไรที่เกี่ยวการเมืองอย่าไป เชื่ออะไรมากนักมองกลางๆนะครับนะเพราะว่าเป็นแกนเขาก็อยู่มองว่าอยู่เบื้องหลัง3 นิ้ว นะคดีคุณสมพรถ้าถามผมส่วนตัวไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วง นะ นะครับมันเป็นคดีเรื่องการเมืองสู้ได้ไม่น่ามีอะไรคุณสมพรก็70 กว่าแล้ว นะครับก็ยังไม่มีปัญหาอะไร นะนอกนั้นก็เป็นเรื่องอะไรยุบพรรค ก้าวไกลอะไรต่างๆนะเนื่องจากว่าอะไรมีคนไปร้องว่าจะยุบพรรคก้าวไกลเนื่องจากว่า นะเนื่องจากว่าอะไรเนี่ย เนื่องจากว่าสสประกันตัวผู้ต้องหา3 นิ้ว นะผมว่าไร้สาระนะสสเขาประกันตัวผู้ต้องหาประกันตัวประชาชน มันจะไป ล้มล้างการปกครองอย่างไรไม่น่าเชื่อถือนะอะไรการเมืองอย่าไปอะไรเยอะ ก็เดี๋ยวประมาณวันที่14 กุมภาพันธ์ 14 15 16 17หรือไง ช่วงกลางเดือนกุมภาช่วงวาเลนไทน์เนี่ยเขาก็จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ติดตามกันดู นะครับช่วงนี้รัฐบาลผลงานจะเยอะ จับบ่อนอลังการเลยครับทำยังกับสร้างหนังเนี่ย ก็เพราะอะไรเพื่อจะได้ให้เห็นว่ารัฐบาลจริงจังในการปราบบ่อนการพนันแต่ขอให้จับตัวจริงนะ จับตัวจริงนะอย่าไปจับไอ้พวกกระจอกกระจอก นะในวงการเขาบอกว่าเสี่ยโป้ มันก็แค่ หุ่นเชิด เป็นแค่ อะไรเขาเรียก ตัวละครตัวหนึ่ง เด็กอายุแค่28 29นะครับนะไม่ใช่เบอร์หนึ่งนะ หลายๆคนมองว่าไอ้เสี่ยโป้ไม่ใช่เบอร์หนึ่งอะไรมันมีเป็นแค่คนออกหน้าคนอะไรเท่านั้น นะคนอยู่เบื้องหลังเยอะแยะหลงจงหลงจู้อะไรแบบที่สันทนะพูด เพราะฉะนั้นถ้าจะกวาดล้างจริงๆนะครับ ก็เป็นไงจับกุมให้หมดอย่าจับแค่เสี่ยโป้คนเดียว นะครับนะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชน ได้ทราบ อะไรสภ.คลองหลวงไม่ให้ประกันตัวคนเริ่มเยอะแล้วอ๋อ ไอ้นะพวกแกนนำ3 นิ้วนะครับไม่ประกันตัวก็สู้คดีไป คดีธนาธรเร็ว คดีปารีนาช้าก็พี่น้องก็คิดกันเอาเองว่าทำไมมันช้ามันเร็ว นะครับ นะ ก็นะประเทศเรามีมาตรฐานเดียวหรือไม่พี่น้องคิดเอาเองนะ ผมพูดไปก็ได้รับหมายเรียก นะครับ นะคดีเอปารีนานี่ตั้งนานแล้วครับกว่าจะแจ้งความนี่ก็ยากต้องส่งกฤษฎีกาตีความแต่เวลาแจ้งความคุณสมพรเป็นไงโอ้เร็วเลยครับ นะแจ้งความน้องชายธนาธรรับสินบนนี่ก็เร็วเลย อะไรที่เป็นเรื่องการเมืองอย่าไปซีเรียสเยอะ นะอย่าไปซีเรียสเยอะ ปารีนาก็อ้างอะไรครับ อ้างเอกสิทธิ์คุ้มครองก็คดี ไม่ไปไหนครับ นะผมไม่รู้ว่าคดีแม่ธนาธรบุกรุกป่าเนี่ยจะจบก่อนหรือเปล่า คดีเอปารีนาจะถึงศาลไหม นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ นะ15นี้จะมีหมายจับ คดีน้องชมพู่ไหมมันก็มีโอกาสนะแต่บางคนเขาว่าเร็วกว่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นใครที่รู้ว่าตัวเองจะต้องโดนออกหมายจับเนี่ยคดีน้องชมพู่เนี่ย คนที่ต้องสงสัยทั้งหลายนี่ก็ผวานอนเนินตาเหม่อลอยเลย นะโอ้โหตาเจอเหม่อมันเครียดอ่ะ มันเกิดความเครียดเราไม่รู้ว่าจะโดนหมายจับเมื่อไหร่ นะครับมันจะมีความเครียดนะครับ นะเสี่ยโป้จับปล่อยเพราะอะไรไม่รู้ต้องถามตำรวจดูเดี๋ยวจับเดี๋ยวปล่อยไม่เห็นมีติดคุกทั้งหลาย เนี่ยสังคมก็เลยไม่ค่อยจะเชื่อถือก็ฝากตำรวจด้วยจับแล้วอย่าปล่อยนะให้มีการดำเนินคดีให้ถึงที่สุด อาจารย์จุกรูนะครับจุกรู นะครับจุกรูนะครับนะครับนะครับ ฝากเสื้อเหลืองกับกระทิงแดง ไปเยี่ยมเสียโป้ด้วยอ๋อถ้าใส่เสื้อเหลืองแล้วก็ห้อยกระทิงแดงแล้วรอด นี่เขาแซวกันนะสนุกสนุกนะอย่าไปคิดเยอะ นะว่าใส่เสื้อเหลืองแล้วก็แขวนกระทิงแดงแล้วรอด นะเขาแซวนะฮะแต่ครับนะ ไวยพจน์มีหมายจับทำไมจับไม่ได้เสียที นะจับได้แต่เสียโป้แล้วก็แกนนำ3 นิ้วแต่ไวยพจน์มีหมายจับ2 ใบไม่เป็นไง นะครับ อะไรเนี่ยมุนีอ๋อมุนีก็อาจฉริยะเขากำลังด่ากันไปด่ากันมานะก็ไปเจอกันที่คุกแล้วกันนะด่ากันไปด่ากันมาก็เจอที่คุก นะครับ อาจารย์ยังไม่หยีหิ้วเลย หยีหิ้วหยีหิ้วนะครับนะครับ นะครับวันนี้ก็ว่างๆนะครับ อาจารย์เชียร์ลุงหน่อยครับอ๋อเชียร์ลุงตู่นะ ถ้ามีโอกาสก็ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่ง นะครับ นะครับ นะเพราะเป็นมานานแล้วลุงเอ้ยนะครับอย่าเป็นนานเลย 7-8 ปีแล้วลุงพอเถอะนะผมมารักลุงที่สุดในโลกเลย แต่เรื่องของลุงตู่เนี่ยข้อดีมีอยู่อย่างหนึ่งคืออะไร นะครับเกี่ยวกับเรื่องไอ้คนละครึ่งเนี่ยถามชาวบ้านแล้วก็บอกว่าดีนะคนละครึ่งแต่ป้องกันการโกงหน่อยคนละครึ่งดีอันนี้ต้องยอมรับว่านโยบายลุงตู่นี่ดี นะครับเนี่ยนะครับ อาจารย์พูดเป็นกลางมีเหตุผลนะใช่แล้วนะนะครับบอกแล้ว นะครับ ทนายตั้มลงกกอก ทำให้ดำเนินคดีกับลุงพลยากใช่ไหมพี่น้องก็คิดดูเองยากไม่ยากไง นะครับทานข้าวยังทานแล้วนะครับนี่ตอนนี้ก็จะคนยังดูเยอะอยู่ Facebook ยัง 5,400 YouTube ก็ 4,200 ก็ 9,000 หมื่นคนนะ น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วมั้งเดี๋ยวจะได้กลับบ้านกับช่อง 9:54 น.นะเช้านี้ก็แค่นี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดชื่นชอบกด See First ทาง Facebook มันจะเด้งมา ถ้า YouTube ก็กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ